ถ้าเรื่องสงครามแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเนี้ยมันยุติแล้วล่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ญี่ปุ่นจะแพ้แล้วล่ะ
เออเออเออญี่ปุ่นจะแพ้กันเหรอ
คุณเคยเห็นภาพนี้ไหม ภาพที่โนบิตะกับโดราเอมอน ตัวการ์ตูนขวัญใจคนทั้งโลก ก็ไม่ใช่ทั้งโลกขวัญใจคนในประเทศนะครับ กำลังตะโกนบอกทหารญี่ปุ่น ด้วยรอยยิ้มร่าเริงว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงสงครามมันจบไปแล้วญี่ปุ่นแพ้ด้วย แน่นอนฟังไม่ผิด พวกเขากำลังดีใจที่ประเทศตัวเองเนี่ยแพ้สงครามนะครับ ในสายตาคนปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเป็นมีมตลกร้าย ใช่แหละมีมตลกร้ายนะครับ แต่ถ้ามองย้อนไปในบริบทประวัติศาสตร์จริง การพูดประโยคนี้ต่อหน้าทหารจักรวรรดิคือตั๋วเที่ยวเดียวสู่ความตายอย่างแน่นอนนะครับ ทำไมการ์ตูนเด็กถึงกล้าเล่นประเด็นที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ และเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นซ่อนความเจ็บปวดของช้างตัวหนึ่งเอาไว้ยังไง ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความกล้าหาญของผู้เขียนกับตอนตำนานเรื่องนี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนะครับ ช่อง Art Talkative เนี่ยหลายคนน่าพอรู้ว่าผมทำช่องแยกไหมเนาะ อยากจะแนะนำสามช่องนี้นะครับ Art Talkative The Movie เป็นช่องที่เน้นเกี่ยวกับหนังคลาสสิกโดยเฉพาะ หรือไม่ก็หนังผมชอบนะครับว่าจะเป็นหนังเอยแอนิเมชันขนาดยาวเอยทั้งการพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับหนังที่ผมชอบหนังแอนิเมชันขนาดยาวเอยหนังเก่าๆที่ผมชอบดูเอย โดยเฉพาะหนังคูบริกเนี่ยผมชอบมากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครเนี่ย สนใจเกี่ยวกับพวกประเด็นเกี่ยวกับหนังเก่าๆเนี่ย ก็มาดูได้ในช่อง Art Talkative The Movie ส่วนช่อง Art Talkative The Game เนี่ยก็ตามชื่อเนาะนั่นเราว่าเหมือนกันก็คือผมจะเล่าประเด็นเกี่ยวเกมที่ผมชอบ ซึ่งผมเนี่ยก็มีไม่เยอะหรอก ก็มีซีรีส์ Command and Conquer The Witcher Cyberpunk ที่ยังไม่ได้เล่านะครับ ซึ่งใครชอบในเรื่องเกี่ยวเกม Command and Conquer หรือ The Witcher ก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็แน่นอนช่อง The Text File เป็นช่องที่ผมเนี่ยเล่าแนวลึกลับนะครับเล่าเป็นแนวไอซ์เบิร์กแนวธารน้ำแข็งประมาณว่าเรื่องบนยอดน้ำแข็งที่หลายคนเนี่ย น่าจะพอรู้จัก แล้วก็ดำดิ่งลงไปสู่จุดที่ลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่อะไรอ่ะคลิปติดเอ่ยปริศนาสถานที่ลึกลับเอ่ย สถานที่สุดหลอนของไทยเอ่ยปริศนาคนหายปริศนาอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าใครชอบในไหนนะคลาสสิกเอ่ยเกมเอ่ยลึกลับเอ่ยเลือกติดตามได้ตามใจชอบเลยนะครับ เอาละเรามาเข้าเรื่องกัน
Doraemon ตอน คุณปู่กับช้าง
เวลาเริ่มต้นเอาจริงแต่ละเวอร์ชันมันเปิดมาไม่เหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าในสวนสัตว์เนี่ย มันมีช้างอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วพอคนลุงเห็นช้างตัวนั้นก็ทำให้เขานึกถึงช้างในอดีตในช่วงสงครามโลก เขาบอกว่าช้างตัวนั้นเนี่ยตายในช่วงสงครามโลกนะครับ ไม่ใช่เพราะลูกหลงจากสงคราม แต่เพราะถูกสั่งให้ฆ่า เนื่องจากความขาดแคลนอาหารและความหวาดระแวงของกองทัพ พอได้ยินแบบนั้นโนบิตะผู้รักสัตว์ก็ทนไม่ได้เนาะเขากับ Doraemon จึงตัดสินใจนั่ง time machine ย้อนเวลากลับในช่วง World War Two เพื่อช่วยชีวิตน้องช้าง และพาไปยังที่ปลอดภัย แต่สิ่งที่เขาไปเจอนั้นมันหดหู่ยิ่งกว่าที่คิด บรรยากาศในสวนสัตว์เนี่ยเต็มไปด้วยความตึงเครียด สัตว์ดุร้ายอย่างสิงโตหรือเสือนั้นถูกฆ่าไปหมดแล้วเหลือเพียงเจ้าช้าง นายทหารญี่ปุ่นผู้เคร่งเครียดสั่งให้คนดูแลเนี่ยป้อนอาหารอับยาพิษให้มันกิน โดยอ้างเหตุผลว่าถ้าระเบิดลงแล้วกรงแตก ช้างอาจจะหลุดออกไปอาละวาดและทำลายผู้คนได้ แต่ช้างมันก็ฉลาดพอเนาะ มันรู้ว่าคือยาพิษมันเลยไม่กิน จนทำให้นายทหารเนี่ยโกรธสุดขีดและลงมือจะฆ่ามันด้วยตัวเอง และในจังหวะหน้าสิวหน้าขวานสองคู่จากโลกอนาคตก็กระโดดเข้ามาขวางหน้าทหารเอาไว้ แน่นอนว่าทหารจักรวรรดิสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้แคร์ประชาชนตัวเองเท่าไหร่แล้วนะครับ และยิ่งโนบิตะกับพูดด้วยสีหน้าร่าเริงสุดๆว่าไม่ต้องห่วงอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็แพ้สงครามเนี่ยโอ้โห จุดนี้เนี่ยกลายเป็นตำนานและก็มีมเลย แต่ถ้าเราย้อนกลับดูเจตนาจริงๆของอาจารย์ฟูจิโกะเนี่ยรอยยิ้มของพวกโนบิตะเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อเยาะเย้ยนะครับ แต่มันคือรอยยิ้มของคนจากอนาคตที่รู้ความจริงว่าสงครามบ้าๆนี้เนี่ยกำลังจบลงแล้ว ความทุกข์ยาก ความอดอยาก และการฆ่าฟันที่ไร้เหตุผลมันสิ้นสุดลงแล้ว และที่สำคัญช้างตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องตาย เพราะอีกเดี๋ยวความสงบสุขก็จะกลับมา ก็ดีนะที่เมืองที่โนบิตะอยู่มันไม่ใช่ ก็ดีนะเมืองที่ช้างนี้อยู่เนี่ยมันไม่ใช่ฮิโรชิมาหรือนางาซากิเนาะ มันคือการตบหน้าลัทธิทหารนิยมที่บ้าคลั่งในยุคนั้น ประโยคสั้นๆที่บอกว่าการแพ้สงครามไม่ใช่จุดจบของโลก แต่การดันทุรังทำสงครามต่อไปต่างหาก ที่จะทำลายทุกอย่างแม้กระทั่งหัวใจของความเป็นมนุษย์ แต่โลกความเป็นจริงเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่มี Doraemon เนาะไม่มี time machine แล้วก็ไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับสัตว์ในสวนสัตว์อุเอโนะ เรื่องราวในตอนนี้เนี่ยน่าจะอ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ที่มีชื่อว่า คำสั่งกำจัดสวนสัตว์อุเอโนะ ในตอนนั้นกองทัพญี่ปุ่นกลัวว่าหากโตเกียวถูกทิ้งระเบิดกรงสัตว์จะพังเสียหายและสัตว์ร้ายจะหลุดออกมาทำร้ายประชาชน ผู้ว่าราชการโตเกียวเนี่ย จึงออกคำสั่งให้ฆ่าสัตว์อันตรายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสิงโต เสือ หมี และแน่นอนช้าง ช้างสามตัวที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น จอห์น ทงกี้ และวาลี่ พวกมันน่าฉลาดเกินกว่าจะกินอาหารผสมยาพิษ และหนังพวกมันก็หนาเกินกว่าที่เข็มฉีดยาเนี่ยจะเจาะเข้า วิธีสุดท้ายที่มนุษย์เลือกใช้คือการปล่อยให้มันนั้นอดอาหารจนตาย บันทึกเล่าว่าในวาระสุดท้าย เมื่อเห็นคนเลี้ยงเดินผ่านมา พวกมันพยายามรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ชูงวงขึ้นมาแสดงท่าทางที่เคยฝึกฝน เพื่อขออาหารเพียงเล็กน้อย แต่คนเลี้ยงทำได้แค่ยืนและร้องไห้ เพราะคำสั่งทหารนั้นเด็ดขาด นี่คือความโหดร้ายที่แท้จริงของสงคราม การที่ Doraemon เข้าไปเปลี่ยนชะตากรรมของช้างในการ์ตูนจึงไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เหมือนเป็นคำขอโทษและความปรารถนาของผู้เขียน ที่อยากจะแก้ไขอดีตอันแสนเจ็บปวดนี้ ซึ่งก็ต้องยอมรับนับถือนะว่าอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะเนี่ย เขากล้าเขียนมังงะสำหรับเด็ก และใส่ประโยคว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นก็แพ้สงครามเนี่ย ในประเทศที่เคยมีความภูมิใจในเกียรติภูมิของชาติสูงมาก มันไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจเสี่ยงต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทุกเมื่อ แต่สำหรับอาจารย์ฟูจิโกะ ท่านมีจุดยืนที่ชัดเจนมาตลอดนะครับ คือ Anti-War หรือต่อต้านสงคราม ท่านไม่ได้วาดให้ทหารญี่ปุ่นดูเท่หรือน่านับถือ แต่กลับวาดให้ดูบ้าคลั่งไร้เหตุผล และหมกมุ่นอยู่กับชัยชนะจอมปลอม ในขณะที่ตัวเอกอย่างโนบิตะและโดราเอมอน คือตัวแทนของสามัญสำนึกและมนุษยธรรม สารที่ท่านต้องการจะสื่อเนี่ยไม่ใช่การเกลียดชังประเทศชาติ แต่คือการบอกเด็กๆรุ่นหลังว่าสงครามเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลย มันพรากชีวิต พรากความสุข และทำให้มนุษย์ทำเรื่องโหดร้าย ได้แม้กระทั่งกับสัตว์ที่ไม่มีทางสู้ ความกล้าหาญที่จะพูดความจริงในรูปแบบของการ์ตูนตลก คือสิ่งที่ทำให้โดราเอมอน ไม่ได้เป็นแค่การ์ตูนแก้เบื่อ แต่เป็นวรรณกรรมที่สอนให้เด็กรู้จักคุณค่าของสันติภาพอย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วฉากมีมที่โนบิตะกับโดราเอมอนยิ้มและบอกว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็แพ้สงคราม อาจจะดูขัดหูขัดตาใครบางคน แต่มัน คือยิ้มแห่งชัยชนะของมนุษยธรรมที่เหนือความบ้าคลั่ง และเป็นเครื่องเตือนใจว่าไม่มีธงชาติใด สำคัญไปกว่าชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน บทเรียนจากช้างกับคุณลุง ก็ยังคงทันสมัยอยู่เสมอ ตราบใดที่โลกของเรา ยังคงมีสงครามเกิดขึ้นไม่จบสิ้น